สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานเช่นเคยครับผม กับวันนี้วันที่ 15 ครับ พรุ่งนี้เป็นความหวังของพวกเราครับผม ความหวังของจีจี้จิ๊บจิ๊บครับเนี่ยฮะ ถ้าพูดถึงวันที่ 1 เรื่องที่ 16 เนี่ย จิ๊บจิ๊บนี่ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนครับ นั่งคำนวณ พรุ่งนี้จะมีข่าวดีหรือข่าวร้ายก็มาดูกันครับเนาะ พวกเราก็ ความหวังของพวกเราครับ ความหวังของคนจนเนาะ ความหวังของพวกเราครับ วันนี้ก่อนที่จะปิดร้านพวกเราก็จะมาอัปเดตยอดที่ว่าเป็นยอดขาย 15 วันก่อนครับว่า 15 วันพวกเราจะได้ยอดไปที่เท่าไหร่ครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็ผลกำไรครับเนาะ บางทีก็ไม่แน่ว่าการขายยอดไม่เยอะ แต่ไปขายได้ของสินค้าเป็นของทีดีตะวันแดงก็จะได้กำไรครับเนาะ พวกเราก็เลยมาดูตรงนี้ฮะ อยากให้อัปเดตครับว่าพวกเราได้กำไรเท่าไหร่นะครึ่งทางแล้วสำหรับเดือนนี้ครับ ครึ่งทางของเดือนนี้ พวกเราจะได้เท่าไหร่ครับ โอ้วันนี้ที่ 16 15เนาะ ใช่ไหม อ๋อ14 วันครับ14 วันนี้เราจะได้กำไรสักเท่าไหร่กันครับ ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาชมครับ คลิปนี้ก็ไม่มี จะคุยอะไรกันครับเนาะเนี่ย ก็ขอบคุณครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆครับ FC พวกเราหรือเพื่อนๆที่เข้ามาชมพวกเราครับ ที่ติดตามช่องพวกเราครับเนี่ยฮะฝากกำลังใจให้น้องจีจี้ครับนะฮะขวัญใจถูกดีมีมาตรฐานสาขาบ้านโนนแดงครับนะฮะ จีจี้ในขวัญใจหนุ่มๆครับ ขายดี <laughs> พูดเล่นครับจีจี้เป็นคนเรียบร้อยจีจี้ไม่ค่อยสุงสิงกับใครครับ เนาะ พูดน้อยครับ ตั้งแต่รู้จักหลานมานี่เกิดมายังไม่เคยเห็นว่าหลานนี่มีอารมณ์โกรธครับไม่มีครับ ยิ้มตลอดครับคนนี้ คนอัธยาศัยดี ค้าขายเก่งครับเนาะ ก็มาอยู่เป็น พนักงานขายช่วยคุณน้าเขาครับเนาะที่ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าพวกเรา ก็เท้าความนานแล้วจะเข้าเรื่องสักทีครับเนาะ นี่ฮะมันร้อนมากครับเลยไม่ได้เข้าด้านในครับช่วงนี้อากาศแบบสุดๆเลยครับผมกับบรรยากาศห้องอบนะครับด้านในเนาะยิ่งเปิดไฟทุกดวงอย่างนี้ โอ้โหไม่ต้องพากครับ เพราะว่าเขาไม่ให้มีกระจกก็ไม่ให้มีเรื่องของหน้าต่างครับเนาะ แล้วร้านเราดันมีกระจกด้านหน้าครับเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปกันใหญ่เนาะ เนี่ยให้ดูด้านหน้าของเราครับเนาะที่ เป็นพื้นที่การจัดวางเรื่องของน้ำดื่มครับเข้ามาเตะตาเตะใจนะฮะมาอันดับแรกเราเจอน้ำดื่มน้ำอัดลมก่อนครับเนาะ นี่ฮะพวกเราก็จะเจอตรงนี้ก่อน ไม่รู้จะเท้าความไปถึงไหนจะคุยอะไรครับเนาะเมื่อวานก็คุยเรื่องของภาษีไปแล้วครับโดนภาษีทั้งภาษีป้ายภาษีมูลค่าเพิ่มครับที่พวกเราก็เป็นเรื่องปกติครับแต่เราก็พูดให้เป็นดราม่าพูดให้สนุกพูดให้ฮาพูดให้เสียงดังขึ้นครับเพื่อจะเป็นดราม่าเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามาคอมเมนต์ติดตามพวกเราให้กำลังใจครับพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์เราก็ดีใจครับ แค่เห็นเพื่อนๆพิมพ์เข้ามาโอ้มีความสุขครับแต่ว่าบางทีไม่มีเวลาที่จะตอบ คอมเมนต์กลับไปครับเนาะในช่วงเย็นเพิ่งมีโอกาสครับ นี่ฮะ ชุดตรวจโควิดของเราหรือของเขา
ของอาร์ต
อ๋อ ทำไมต้องมาขายอ่ะ
หารายได้พิเศษ
หารายได้พิเศษครับ ได้หรือเปล่าเนี่ยผิดกฎหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะผิดครับเนาะ ตกใจนึกว่าแต่ของโควิดไม่อยากตรวจครับไม่อยากรู้ เนาะ <laughs> จีจี้ได้ตรวจหรือยัง ไม่อยากรู้เหมือนกัน ไม่อยากรู้ครับพวกเราไม่อยากรู้กันเนาะแต่พวกเราก็มีมาตรฐานป้องกันอย่างดีครับเข้ามาต้องสวมแมสครับแล้วก็ล้างมือ โดยเจลแอลกอฮอล์ครับเนาะ ทุกคนเข้ามาต้องมีแมสครับไม่มีแมสไล่ออกข้างนอกครับ <laughs> โอ้พูดเล่นนะครับผมเนาะ ไม่แมสก็ให้ใส่แมสเพราะเราให้แมสฟรี พวกเรามีแมสไว้ข้างหน้าเพื่อจะให้ฟรีให้ดูครับ ดูมาตรการของพวกเราเลยครับผมแจกแมสฟรีครับบางคนนี่ฉลาดครับไม่ใส่แมสมาครับมาใส่บ้านเราครับนี่ฮะมีแมสมีเจลแอลกอฮอล์ครับมีสเปรย์เนาะ นี่ฮะ ช่วงนี้โควิดก็ต้องสู้ครับเนาะ ถึงจะโควิดเราต้องเดินต่อไปดำเนินชีวิตกันต่อไปครับเนาะป้องกันเอาครับติดก็รักษาครับนะ ต้องสู้กันครับผมเนาะ สู้ทุกคนครับไม่รู้ทำยังไงเนาะ อ่ะ วันนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรจะคุยหรอก คุยแต่เรื่องเดิมๆนี่แหละครับผม นะ ท้าความไปคุยไป วันนี้ผมจะมาอัปเดตยอดขายมา14วันครับครึ่งทางครับว่าพวกเราจะได้กำไรเท่าไหร่และยอดขายเท่าไหร่ครับเนาะ จะให้มาดูตรงนี้กันแล้วก็ดูยอดขายของวันนี้ด้วยครับว่าพวกเราได้เท่าไหร่กันครับนะ กินเงาะกินแงะครับอุดหนุนตัวเองนี่แหละครับผมเนาะ พวกเราก็ นี่ฮะเมื่อวานมี FC ท่านหนึ่งก็ ลงคอมเมนต์มาว่าจะยืมน้องจีจี้ไปช่วยขายครับเนาะ เดี๋ยวจะให้ ต้องคิดค่าแรงแพงๆครับเนาะน้องจีจี้นี่ขวัญใจ ชาว YouTube นะฮะขวัญใจถูกดีมีมาตรฐานของพวกเราเนาะ หยอกหยอกกันครับเนาะเข้ามาเซลล์กันเรื่องมีความสุขครับผมเนาะไม่ว่ากันครับ FC ทุกคนก็คุยกันได้ครับเนาะเราเป็นช่องที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยเข้ามาจะได้เห็นร้านถูกดีมีมาตรฐานว่ามีสินค้าเยอะขนาดไหนนี่ฮะบางท่านก็ไม่เคยเข้ามานะครับเนาะอยากให้เห็นบรรยากาศของพวกเราด้วยเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ครับเนาะ เพราะว่ามีเพื่อนๆติดตามทุกๆวันครับวันละหลายๆคน มากด Subscribe แสดงว่าเขาเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกครับ เขาถึงเพิ่งมากด Subscribe ให้พวกเรานะ พวกเราก็เลยอยากให้เห็นบรรยากาศร้านถูกดีมาตรฐานว่าเป็นยังไงเนาะบรรยากาศร้านของเราชื่อร้านอะไร บางท่านยังถามว่าร้านอยู่ที่ไหนคะโอ้นี่ฮะเขายังไม่รู้เนาะก็ขอตอบนะครับว่าอยู่ที่บ้านโนนแดงเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับเนาะนี่ฮะสถานที่ ถูกดีมาตรฐานของพวกเราอ่ะจี้ขอดูยอดให้หน่อยแล้ว ยอดที่14วัน เนี่ย ยอดขาย14วันนะ ยอดขาย14วันเนาะ
อืม
196,700ครับเนาะอันนี้ ผลกำไรอยู่ที่เท่าไหร่จี้จี้ โอ้
24,660.91
24,000ครับ ถ้ายอดไม่น่าเกลียดเดือนนี้ถ้ายอดไม่แน่อีกครึ่งเดือนนี้ พวกเราอาจจะได้ยอดกำไรถึง 60,000 บาทครับตรงนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่งได้14วันครับเดือนนี้มี31วันใช่ไหมจี้จี้ มีนาคม31วันก็ยังเหลือเวลาทำการอีกเท่าไหร่
16
16นี่16วันเราอาจจะขายดีปังๆขึ้นไปเรื่อยๆ กว่าจะรวมยอดขึ้นมาได้เราอาจจะได้ผลกำไรที่6 ถึง 7 หมื่นบาทก็เป็นไปได้นะฮะดูลูกค้าเอาอะไรผลลูกค้าหาไม่เจออยากได้เบียร์ขวดใหญ่แต่หาไม่เจอเลยได้ขวดเล็กไป จริงๆอยากซื้อขวดใหญ่ครับแต่หาไม่เจอเนาะก็ได้กระป๋องไปครับ นี่ฮะ กินน้ำนิดนึงพอคอแห้งแล้ว คุยเยอะครับ จะอัปเดตเพื่อนๆได้ชมกันครับเพื่อนคิดถึงถูกดีมาตรฐานสาขาบ้านโนนแดงพวกเรากันเนาะนะฮะอย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับคุยไปเรื่อย คุยไปเรื่อยเปื่อยเนาะสาระมีมั่งไม่มีมั่งเนาะนะฮะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนหรือน้องๆนะที่อยากมีอาชีพที่อยากจะทำกิจการส่วนตัวที่บ้านครับแนะนำได้เลยถูกดีมีมาตรฐานครับผมเนาะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีๆสำหรับพวกเราทุกๆคนครับที่จะเข้ามาทำเนาะ ผมว่าอันนี้ประมาณการครับโดยประมาณการบอกว่าเดือนนี้น่าจะได้กำไรถึง 70,000 นี่ ถึงไม่ถึงไม่รู้ครับแต่บอกว่าไว้ก่อนว่าเดือนนี้เราจะได้กำไรถึง 70,000 บาทครับนี่ฮะวันนี้ทำคอนเทนต์นี้แหละครับผมประมาณการว่ากำไรคาดว่าจะถึง 70,000 บาทครับผมเนาะ นะฮะ พูดไว้ก่อนครับเผื่อมีเพื่อนๆอยากชมครับผมนี่ฮะ พวกเราก็มาคุยกันไปเล่ากันไป โอ้ รองเท้าขายไปเลย
เอาแจกเด็กน้อย
อ๋อแล้วไม่แจกเหรอ
แจกไปแล้วเมื่อกี้สองคู่
เอามาจากไหน
อันเก่าแล้ว
แต่ก่อนแจกเลยสมนาคุณ บ้านกันแน่นอนเมื่อกี้ นี่ฮะร้านถูกดีมีมาตรฐานสาขา บ้านโนนแดงตำบลหนองทึงอำเภอสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับธีราธรการค้าครับ กับภาษีป้ายที่เราบอกไปเมื่อวานครับตัวนี้น่าจะตกไปที่ 2,000 ครับเนาะ สองป้ายปาไป4,000 กว่าบาทครับ นี่ฮะ พวกเราเสียภาษีทุกอย่างครับผม บรรยากาศพวกเราก็ ประมาณนี้ฮะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วครับลูกค้าก็เริ่มเงียบครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะฮะถือว่าเป็นการเป็นดีนะเพราะว่าหนึ่งฮะลูกค้าเข้ามาตลอดทั้งวันเลย ลูกค้าที่ไม่เคยเห็นหน้ากันลูกค้าที่อยู่ห่างไกลชุมชนเราก็ยังแวะเวียนมา เพราะชุมชนนี้ ก็ใหญ่พอสมควรครับมีร้านถูกดีมีมาตรฐานที่เดียวคือร้านพวกเราครับเนาะ ฮะพวกเราก็ไม่ได้อวยได้หรือว่าถูกดีดีไม่ดียังไงอยากให้เห็นบรรยากาศของถูกดีมีมาตรฐานว่า ผลกำไรต่อเดือนไหวไหมประมาณนี้ถ้าเราขายเองไหวไหมเราเช่าเขาไหวไหม เราจ้างพนักงานไหวไหมครับให้เราดูด้วยกันเลยครับเนาะ ผมไม่สามารถที่จะฟันธงหรือแนะนำคำว่าดีหรือไม่ดีได้บริบทและแต่ละคนมันต่างกันเนาะ แต่สำหรับผมนี่คืออยากจ้างให้หลานๆทำงานตรงนี้เพราะเรามีกิจการที่อื่นทำอยู่ครับเนาะ ตรงนี้ก็ให้หลานๆช่วยกันขายไปเนาะได้สินค้าราคาถูกมาขายเพื่อนๆหรือสินค้าราคาถูกมาขายให้ชุมชนพวกเราครับได้สินค้าราคาถูกและสินค้าที่ครบครันเนี่ยอันนี้คือจุดประสงค์จริงๆครับพูดจากใจจริงเลยเราไม่ได้ว่าพูดให้มันดูดีเป็นพระเอกครับพูดเรื่องจริงเนาะ เราไม่ได้เปิดพื้นมาเพื่อที่จะมานั่งขายเองเพราะเราไม่มีเวลาตรงนั้นครับที่เราตั้งใจครั้งแรกเลยก็คือเปิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ลูกหลานเราขายหรือพนักงานเราขายครับเนาะและได้นำสินค้าที่ ถูก สินค้าที่ครบครันมาให้ชุมชนพวกเราได้มีใช้ครับเนาะได้เลือกซื้อเลือกหากัน อันนี้คือจุดประสงค์หลักๆของผมเลยครับนะฮะอย่าว่าเราพูดดีอวยอะไรสักอย่างครับไม่นะครับผมเนาะพูดตรงๆครับ บางท่านนี่ขายสองสามีภรรยาลูกหลานพ่อแม่ลูกนี่เขาได้กำไรสัก 6-7 หมื่นอยู่ได้สบาย แล้วทำร้าน2ร้าน3ได้ครับเนาะนะฮะ พวกเราก็มีผลพลอยได้เยอะแยะมากมายครับตรงนี้ก็คือมีร้าน2กับขายหมูไก่ปลาทูฮะชิ้นส่วนไก่ลูกชุ่งลูกชิ้นอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ทางด้านนู้นคุณป้าก็ขายทำกับข้าวขายดีมากครับ ตักไม่ทันครับผมหมดเกลี้ยงเลยตักไม่ทันขายดีแล้วก็ทางด้านนี้ถัดไปนิดนึงพวกเรามีร้านมีโรงงานน้ำครับโรงงานน้ำดื่มหยอดเหรียญเนาะ โรงงานน้ำที่สะอาดเนาะ ร้านสะอาดน้ำที่ได้คุณภาพครับเนาะน้ำที่ได้มาตรฐาน มากดกินกดเอาไปกินเอาไปใช้ครับโอ้สุดยอดครับราคาถูกด้วยเนาะ ยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ ขายดีเทน้ำเทท่าครับเนาะ ก็เอามาอัปเดตยอดของวันนี้เลยดีกว่าครับจะได้จบคลิปไปเลยดีกว่าเนาะว่าพวกเราได้ยอดเท่าไหร่กันอากิกี้ทำหน้าที่แล้ว วันนี้มาดูครับว่ายอดพวกเราถึงไหนเมื่อวานได้ยอดน้อยที่สุดเนาะตั้งแต่เปิดร้านมา จำได้แม่นเลยครับ 7,050 บาท มาดูวันนี้กันครับว่าดูพร้อมกันครับ โอ้วันนี้ก็ไม่ถึงหมื่นเหมือนเดิมกันเนาะวันนี้ก็อยู่ที่ 8,668 บาทครับ อาจจะมีหลุดไปอีกครับเพราะว่ายังไม่ปิดร้านเนาะอีกประมาณสัก 5 นาที ก็จะปิดร้านครับน่าจะมีลูกค้าเพิ่มเติมหรือยังไงก็ไม่เป็นไรครับ วันนี้ยอดอยู่ที่ 8,000 บาทครับ แล้วก็ยอดเท่าไหร่กันไปไหนนะ ขายมา 14 วัน ยอดขาย160,000นะ เฮ้ย196,000กำไรอยู่ที่ 24,000นี่ฮะแต่ผมคาดการณ์ว่า สิ้นเดือนนี้พวกเราจะได้กำไรน่าจะแตะอยู่ที่ 70,000 บาทครับเนาะน่าจะเป็นไปได้ครับผมมองอย่างนั้นครับเนาะ อันนี้การคาดการณ์ครับเนาะอาจจะผิดพลาดไปก็ได้แต่ว่าคาดการณ์ว่าจะประมาณนั้นครับผมเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ยืนให้กำลังใจพวกเรากันเนาะร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ ท่านใดที่เข้ามาชมก็กดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์แล้วก็ท่านใดที่เข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe พวกเราครับเนาะมีลูกมีหลานก็บอกให้ดูร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเราเนาะ นะฮะ ก็ฝากถึง FC อมตะนครครับถ้าอยากกลับมาทำร้านถูกดีก็เนี่ยมาดูทุกๆวันครับเนาะว่าร้านพวกเราเป็นยังไงเห็นเคยคอมเมนต์เข้ามาจากนั้นก็หายไปเลยหรือว่าลืมกดติวพวกเราหรือเปล่าเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ